วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ครับผมในรายการ ONE ลุมพินี เก้าสิบสาม ผมประเดิมปีใหม่ปี หกแปด แล้วผมกับรายการแรกของปี หกแปด เดือนมกรานี้นะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม วันนี้ขอไปแบบไวๆเลยนะครับผมไวๆเอาแบบว่าตัวที่ชอบนะครับผม อ่าเอาไปที่คู่แรกผมไทยแลนด์เล็กครับผมสอรุ่งศักดิ์เจอกับฮารุยุกินะครับผมตัวนี้ขอชอบไปที่ญี่ปุ่นนะผมไทยแลนด์เล็กก็แข็งนะแข็งฝีมือก็ดีแต่รู้สึกว่าในการต่อยวันเนี่ยเจ้าฮารุเหมือนจะทำดีกว่าเจ้าฮารุก็ช่วงยกหนึ่งก็ชอบช้าๆแต่ยกสองนี่คือออกอาวุธดีมากนะผมส่วนตัวชอบไปที่เจ้าฮารุนะผม คู่ต่อมาผมอิสไลนะผมกับ รามหลงชูนะผมอิสไลนี่คือดาวดังเลยดาวดังที่กำลังเป็นที่นิยมที่คนไทยชอบมากยิ้มหวานไหว้ครูสวยนะผมจะเจอกับนักชกนักชกชาวจีนผมตัวนี้เนี่ยเคยมาต่อยแฟร์แท็กไฟเมื่อหกเดือนที่แล้วค่อนข้างจะตัวใหญ่นะอาวุธ คล้ายๆกันสไตล์คล้ายกันแต่ได้ใหญ่แน่แต่ตัวอิสไลเนี่ยจะ เล็กกว่าแต่ดูแล้วน่าจะเป็น ตัวชูโรงของรายการวันนะผมกำลังเป็นกระแสผมขอไปที่อิสไลก่อนนะครับผม คู่ต่อมาผมทหารเอกครับผมจะกับ แอนดีนคู่นี้ขอไปที่ทหารเอกนะผมผมชอบที่ทหารเอกก็มีอาวุธที่หนักหน่วงแล้วก็อ่าทนด้วยนะครับผมขอไปที่ทหารเอกนะผมเพชรลำพูนกับ อับดอลลานะผมอับดุลลานะผมออซาร์นะผมออดาร์ออดาร์นะผมจะเจอกับออดาร์นะครับผมพี่ของอ่ารามาดอนนะผม คนพี่เนี่ยก็เจอกับเพชรลำพูนตัววันนี้ผมชอบไปที่ไอ้เนี่ยอับดุลลานะครับผมผมคิดว่า เจ้าเพชรลำพูนไม่ค่อยได้เจอต่างชาติเท่าไหร่นะครับผมและด้วยสไตล์การชกด้วยเนี่ย ขอไปที่อับดุลลาก่อนนะครับผม คู่ต่อมาผมเพชรนิลมังกรกับ ลิฟดีนนะครับผม ชอบไปที่มาเลเซียนะผมลิฟดีนนะผม คู่ต่อมานะครับผม ชาลีกับล็อกกี้นะครับผม หลายคนเขาก็ชอบชอบอ่าล็อกกี้กันนะครับผม แต่คู่นี้เนี่ยแม่งเดายากเหมือนกันนะ ไงขอไป ชาลีก่อนนะครับผมเอาชื่อค่ายก่อนละกันนะชาลีสิงห์มาวินนะครับผม ยอดกิติเปียปทุมกับ ตุลินทักษ์นะครับผมคู่นี้ก็สนุกแน่นอนครับผมแต่ส่วนตัวชอบไปที่ยอดกิตินะผมกำลังสดกำลังเดือดเลยนะครับผม แมงมอสอสลับชีพนะครับผมเจอกับสตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์ คู่นี้เนี่ยผมกลับชอบไปที่แมนสมอสนะครับผมชอบมากของตัวนี้นะฮะวรพลสอนเดชพันธ์เจอกับโซเนอร์เซน ขอไปที่วรพลนะผมลูกเก่าลูกประสบการณ์ก็ดีนะผมโซเนอร์เซนเวลาเจอแบบถ้าไม่ได้ต่อยนับต่อยน็อกก็ ก็กินเขายากเหมือนกันนะ ถ้าแบบส่วนใหญ่ต้องต้องได้นับได้น็อกก่อนนะถึงจะไอ้นี่ได้นะแต่เขาไปวรพล ก้องชัยเสน่ห์ดอนเมืองกับรามาดอน คู่นี้เนี่ย ยากอะสนุกอะแล้วก็ ก้องชัยหลังๆอาจจะมีฟอร์มตกแต่ก็เข้าใจได้ฟอร์มตกก็เจอแต่เบอร์แข็งๆอย่างนั้นนะเจอเบอร์แข็งๆทั้งนั้นเลย คู่นี้เดาทางยากว่ะ แต่ผมยังแอบชอบก้องชัยนะผมขอไปที่ก้องชัยนะครับผมก็ตามนี้นะครับผม ฮารุยุกิครับผมอิสไลทหารเอกครับผมอับดุลลาเพชรนินมังกรชาลียอดกิติแมนมอสวรพลและก้องชัยนะผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับคืนนี้เลยครับผม ONELUMPINEE เก้าสิบสาม